กาหลง รักษาแผลในจมูก ลำต้น แก้ลักกระปิดลักกระเปิด แก้บิด ต้นกาหลง เห็นรูปแล้ว เป็นต้นไม้สวยๆที่หลายคนชอบปลูกเป็นไม้ประดับ และยังเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายอีกด้วย นอกจากนั้นยังมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรที่น่าสนใจอีกด้วย เรามาทำความรู้จักกับต้นกาหลงกันดีกว่านะครับกาหลง มีรูปร่างใบเป็นใบเดี่ยว รูปไข่เกือบกลม โคนใบรูปหัวใจ ปลายใบเว้าเข้าตามเส้นกลางใบ ลึกเกือบครึ่งแผ่นใบ ทำให้มองดูคล้ายเป็นใบแฝด ดอก เริ่มออกช่วงฤดูฝน กาหลงปลูกง่าย ทยอยกันบานครั้งละ สองถึงสาม ดอก ดอกมีกลีบสีขาวห้ากลีบ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ จัดแต่งทรงพุ่มได้ง่าย ดูแลง่าย กาหลงผลัดใบในฤดูหนาว เริ่มแตกใบอ่อนในฤดูร้อน ขึ้นได้ดีในดินแทบทุกชนิด ชอบแดดจัด และขยายพันธุ์ได้ง่าย ทั้งการตอนและเพาะเมล็ด สรรพคุณ ทางยาสมุนไพร ใบ ใช้รักษาแผลในจมูก ลำต้น แก้โรคสตรี แก้ลักกระปิดลักกระเปิด แก้เสมหะ ส่วนราก ใช้แก้ไอแก้ปวดศีรษะ ขับเสมหะ แก้บิด ขณะที่ดอก แก้ปวดศีรษะ ลดความดันเลือด แก้เลือดออกตามไรฟัน แก้เสมหะ แก้อาเจียนเป็นเลือด